นั่นแหละวิดีโอนั่นเออนั่นน่ะโลแกโคตรไว้นั่นมันน่ะโลนั่นนะ
เออ
อ่าลูก
เหมือนกันเลย
อืมลูกไปนี่ลูกไปแต่ละ โอ้น่ารักเนาะ
โอ้โหตัวนะ
เออนี่ของจริงเลยฮะของจริงเลยฮะ
มองหน้า มองหน้าเลย
เห็นไหม
นั่นใจน้องตัวจิกลับเดี๋ยว จิกลับเดี๋ยว อ๋อ
นี่นี่ไปตันลง ควายอาหลวงนี่แล้วบอกน้อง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 เหยียกตาหลวงนี่นะน้องเหยียกตาหลวงนี่
ช่วย แต่เรื่องนี้
เนี่ยเดี๋ยวนะน้องน้องเนี่ยน้องลงลงในเฟซติ๊กต็อกในของน้องได้เลยนี่
ปั่นก้า
เอาไหนเฟซน้องได้เลยนี่ว่าน้องนี่มาแหลกควายบันตาเลยนี่ใครไม่เคยเห็นควายมาเลย ห้ามเก้นะเก้ไม่ได้ <laughs> นั่นแม่รู้ใช่ไหมอันนี้
เจ็ดเดียวไปนะ
ครับผม
อืม เดี๋ยวตัวผู้ครับ
ผู้ ไอ้ปะเอาไป
อืม
ปอ
ตัวนุกความมันนู้นอ่ะอันนู้น
พอครับพอครับ
เออหน้าเลยลูก
พอ
ลูกไปใต้หน้าไหม
พอ
อืม
จะไปดิ
โอเคอืมเคล็ดเต็มที่เขานะ <laughs> โอ้
ฮัลโหล
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวไปดูหน้ากล้อง อ่าหลวงนี่กันนะครับ ก็